อยู่ไสวะ ปึ๊บ ล็อกเรียบร้อยอัตโนมัติ ไปไสเห็นแว่นนะอยู่บน เฮ้ย ไปรอดบ่รอดหมอ
Enemy bloodbath.
โอ้อันนี้ก็ได้ อืม มานี่ดูแม่น อย่าพลาด อย่าพลาด อย่าพลาดครับ เปิดประเด็นให้นี่เองนี่ โอ้จะตายเหลือเหลือสอง จุ๊บ
Enemy has been defeated.
ไปเส ไปเส
Your tower
สวัสดีครับอยู่กับผม สิบสี่ เค นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Volkath นะครับ ชิ้นแรกเออออกเป็นเกิบก่อนนะครับ เออตั้งค่าผมสิบอกนะเทคนิคนะ นี่เลยครับเร่งอัตโนมัตินะครับแต่พยายามเคลียร์คลิปให้เบิดก่อนนะครับค่อยใส่สกิลนะ สกิลมันสิล็อกได้ง่ายนะ ถ้ามีคลิปอยู่แบบนี้เราบ่ต้องใส่นะครับสกิลสองนะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งล็อกแบบอัตโนมัติเทคนิคเลยนี่ครับ นี่แบบเวฟเบิดเลยนะ ถ้าผมปล่อยสองไปนี่มันสิล็อกให้แบบแม่นเลยครับนี่ครับ ประมาณนี้นะ เฮ้ยเหมือนโดนเบียดนะ โหเบิดป่าเลย นี่ได้แล้วครับจอมเกาะชิ้นแรก เฮ้ยแล้วบ่ตีป้อมล่ะ ไปตีดิล่ะเพื่อน นี่ครับล็อกแบบอัตโนมัติ ข้อดีคือแบบบ่ต้องเล็งครับ ข้อเสียคลิปมามันสิไปใส่คลิปนะถ้าหันหน้าไปทางใด อืมจูเอ้ยป้าป้ามันเกิด
An enemy has been defeated.
จะตายแล้วนะเพื่อน หาเงินเก่งได้ซั่น เจอกันหน่อย
Can you hear your spirits crying out?
เอา
You have defeated an enemy.
Resist and die!
ใจก็ตามเข้ามา ไปแข่งก่อนติล่ะเพื่อน
Your tower has been destroyed. Ultimate is not ready.
The strong survive, and the
ว้าว ฟอร์เรน
perish.
อึ อู้จะตายแล้ว แรงแท้วะ
Be enveloped in darkness.
บ่มีอันตีนะครับ บ่ได้เฉิดฉายเลย เดี๋ยวรอรอจังหวะสองไปสวยๆแบบนี้
Enemy
โอ้เข้าไปได้บ่นี่แบบนี้ครับ
Ultimate.
สองสวยๆ ย่อยสกิลสองมันนี่ผมแตกเลยนะ ออกเป็นดาบใหญ่ครับ
Ultimate is not ready.
ผมเปิดประเด็นให้นี่เองนี่
Shut down. On my way.
โอ้จะตายเหลือเหลือสองเหลือเหลือสองโอ้โหเกือบแตก
An ally has been defeated.
The end justifies the means.
วันนี้สิเปิดประเด็นให้เอง
Enemy bloodbath.
โอ้อันนี้ก็ได้
Your spirits crying out.
อืม
Ultimate.
ว่านี่ดูแม่น
Double kill.
อย่าพลาด อย่าพลาด อย่าพลาดครับ
Were in over your head.
ชุดเดียวน่าจะตายนะ
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Down.
ก็เกิดก็บ่ได้ โอ้โห ขอละ อีกร้อยเดียว มา
You were my mentor once.
อืมแว่นโดนปิด
Today, you are my enemy.
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
Ultimate.
โอ้แรงจังวะ
You have defeated an enemy.
อยู่ไสเบิดวะ เออเลทเกมแค่นี้ครับ อันตีคูลดาวน์สามสิบเปอร์เซ็นต์
Face your darkest desires.
ประเด็นสิขึ้นบ้านทางใดนี่
Ultimate is not ready.
เรารบยามสงบเราว่าง บับหายไปเบิดเลยอะ อิหยัง อิหยัง อิหยังเพื่อน อิหยัง สิดักฆ่าว่าซั่นเถาะ สตันไว้เนี่ยเทื่อหนึ่ง โอ้ย เร็วจัด โอ้ มันเรียนดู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 ไปคนเดียวเลยหมอนี่ เดี๋ยวตามลูกพี่ป่าเพิ่นก่อน เอาไปเล่นเล่นได้เนาะ อืม จั่งใด อืม เฮ็ดเปิด เปิดให้ก็ได้ตั่ว บ้า เอ้ย ล่างดันนะ ผมเล่นล่าง
Your
team has destroyed a tower.
เลี้ยงแบบบ่ต้องสืบ
Destroyed a
โอ้โห แรงอีหลีแวนก็ได้ สามทางอีสปอร์ตก็มา จุดเดียวครับสนิทบอกเลย ปึ๊บ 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 น่ะ
Have defeated an enemy.
ตัวละชุดครับ ตัวละชุด เสร็จนะ ยังตั้งค่าเร่งอัตโนมัติอยู่นะครับ นี่ดิ บอกเลยแบบ เทคนิคลับๆ สำหรับตัวแบบใช้เร่งตลอด กดสองแบบสำบายครับ บ่ต้องเล็ง ล็อกให้พร้อม
The end justifies the means.
ไปเปิดประเด็นให้ก่อนนะวะ จั่งว่าสิม่วน
Can't hear your spirit
เอ้า โดนลิงเฉย เอ้า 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 อย่า ปึ๊บ ไล่ก่อนนะ
Defeated. An ally has been defeated.
ข้าบ้านโลเป็นได เฮ้ย กดบ่ได้เหรอ โอ้ จัดท่าอีกแล้ว
An ally has been defeated.
ถอยก่อนล่ะ
Retreat!
Retreat!
มังกร มังกร อืม
You were my mentor once. Today, you are my enemy.
โอ้ ถอยไปใส่ดิ อึบ อื้อหือ ตีสวน ใจมันได้วะ
Resist and die!
อืม กลับก่อนละ คล่องครับจังหวะนี้ ออกเป็นมัดก็น่าจังติดตายเกิดเลยจังไงดินโดนๆมา แอคแท็ก แอคแท็ก จุ๊บ
Spirits crying out.
Enemy has been defeated.
ไปเส ไปเส
Your tower has
มา นี่แหละครับเทคนิคขี่ม้าเด้งอัตโนมัตินะ ตั้งค่า เล่นง่ายๆครับตัวนี้
Victory means truth.
ดาเมจสามสิบห้า พยัดมาวะ เพื่อนผมเต็มครับเดี๋ยวนี้ โอ้แบบคนแอดมาหลายแฮง เหรียญทองไฟเตอร์นะครับ โอ้เจ็บหนักสุดนะ ตัวขาตายนี่ล่วงนี่สำบายครับ โง่ขาน เทคนิคนี่ใส่คล่องก่อนนะครับ จึงเอาไปลงแหล่งนะ มันใส่ง่ายก็จริงอยู่แต่มันก็ย่านพลาดไปโดนคลิปมันนะครับ โดนคนบ่เป็นหยังดอก อืม พอเล่นบ่ได้ฆ่าเราเลยหรือเปล่า ได้ฆ่าอยู่ จำบ่ได้แล้ว สิบเก้าคิวเบาๆครับ ดาเมจสามสิบห้า ก็จบเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้เว้าขาดยืนเลนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ